ม้า อรนภาตอบกลับคนมาคอมเมนต์ค่ะ แม้วัยจะล่วงเข้าสู่เลขที่ 63 แล้ว แต่พี่ม้า อรนภา นักแสดงนางแบบพิธีกรก็ยังคงสวยสง่ากลายเป็นดาวค้างฟ้าอยู่วงการบันเทิงมาอย่างสวยงามค่ะ แม้ว่าบางช่วงบางเวลาจะมีมรสุมผ่านเข้ามาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิต แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะต้องเรียกได้ว่างานเข้าอย่างต่อเนื่องสำหรับม้า อรนภา พิธีกรที่มากด้วยความสามารถฝีปากกล้า เมื่อม้า อรนภาทำการระบายผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ถึงเรื่องการจัดการที่นั่งของสายการบินแห่งหนึ่ง ที่ให้นั่งติดกับคนอื่นทั้งที่บนเครื่องมีที่ว่างมากมายค่ะ จากเรื่องราวที่พิธีกรมากความสามารถฝีปากกล้าอย่างม้า อรนภา ตัวแม่แห่งวงการออกอารมณ์เสียในอินสตาแกรมอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ เมื่อแม่ม้าใช้บริการสายการบินชื่อดังที่ให้นั่งติดไปกับคนอื่น ทั้งที่คนบนเครื่องมีที่ว่างเยอะแยะมากมาย โดยระบุว่าเดินทางไปหาดใหญ่ด้วยไทยสมายด้วยจองที่นั่งด้านหน้า ลักษณะนั่งที่เว้นที่ตอนเช็คอินถามว่าว่างไหม นางบอกว่าว่างค่ะ ทางเราก็ไม่ว่าอะไรพอขึ้นมาบนเครื่องเท่านั้นแหละค่ะ นางทำที่นั่งให้นั่งติดกันกับคนอื่น ดิฉันเลยถามแอร์ว่าว่างไหม นางบอกว่างมาก มีแค่2คน ดิฉันเลยงงว่าให้นั่งติดกับคนอื่นทำไม โมโหเลย เลยแยกมานั่งเองอย่างที่เห็น อยากถามว่าพนักงานทำตั๋วเป็นคนอย่างไรคะ โดยการโต้ตอบภายใต้คอมเมนต์นั้นก็เรียกได้ว่าแรงพอสมควรค่ะ เรียกได้ว่างานนี้คุณม้า อรนภาไม่รอช้าตอบกลับทันใดค่ะว่า สัตว์ หลังจากมีคนมาเมนว่าลุงยาหมาค่ะ หรือบ้างจะเมนว่ากูไม่มีคุณค่าแต่กูก็ไม่เคยรังแกใคร กูด่ามึงเป็นคนแรกกระเทยควาย ม้า อรนภาก็ออกมาตอบว่า กูก็ไม่รังแกใคร แต่มึงเข้ามาใน IG กู ชั่วกว่าไหม รังแกในขณะที่กูไม่ได้ทำอะไรมึงเลย แล้วก็มีคนมาเม้นต่อนะคะว่ารักลุงม้าพูดถูก ม้า อรนภาไม่รอช้าตอบกลับไปว่าลุงม้าพ่อมึงเหรอสัตว์ โอ้โหเรียกได้ว่างานนี้เมามันกันเลยทีเดียวค่ะ ใครที่อยากจะอ่านเพิ่มเติม สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในคลิปวิดีโอที่เรานำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยค่ะ